สวัสดีครับอยู่ช่องวุฒิเขมราฐรถไถซิ่งนะครับ แม่ ทำไมท่อมันลั่นเหลือเกินนะครับสำหรับ เอฟ ซี คันนี้นะครับ ทีมงานเสี่ยก้านนะครับ เอส เค สอรัติการนะครับสำหรับช่อง YouTube ของแกนะครับ ก็ฝากเข้าไปกดติดตามด้วยนะครับสำหรับช่อง เอส เค สอรัติการนะครับ โอ้แน่นอนจริงๆนะครับ ท่อก็ดังดีเถอะ <laughs> Komatsu PC ร้อย รุ่นห้านะครับ เห็นบอกว่าจะขายอยู่นะครับสำหรับ Komatsu PC ร้อยรุ่นห้าคันนี้นะครับของเสี่ยก้านนะครับ เห็นบอกว่าไฟฟ้าครบนะครับสำหรับคันนี้นะฮะ ขุดสระได้สวยมากนะครับ เลี่ยมเป็นเลี่ยมเลย โอ้ นิ่งมากนะครับ เดี๋ยวจะให้ดู เอฟ ซี ท่อลั่นๆนะครับ โอ้เบรกเบรกทิฟฟี่ด้วยนะครับมา เขาทา ถอยก่อนนะครับ <laughs> ลั่นแน่นอนนะครับ สำหรับงานนี้นะครับหน้างานเนิร์ดๆนะครับ เสียการไม่อยู่นะครับไปซื้ออะไรนะครับเพราะว่าไม่ได้เจอหน้ากันเลยนะครับสำหรับคราวนี้นะครับมาคราวที่แล้วนะครับฝนตกนะครับ ก็ไม่ใช่ฝนตกนะครับเหมือนฝนจะตกนะครับเลยไม่ได้ถ่ายนะครับอ้าวเรียบร้อยนะครับลองดู เอ้ย เรียบร้อยนะครับ เสียดาก <laughs> น่าจะติดทุกรอบนะครับสำหรับตรงนี้นะครับ น่าจะขุดออกใหม่นะครับขุดแล้วยัดดินเข้าไปใหม่ นี่ครับ เสียการไม่อยู่ว่ะ โอ้ มาทุก เสียงก็ดังดีเลย หลายรถอยู่บ่ครับ
นะ
สิถมประมาณจักรถครับ
นั่นนะเต็มเต็มให้หอดที่สาม
โอ้
ได้อยู่ดอกสองอันสามสี่ดอก
เสียการว่าท่านมาบ่
พอไปซื้ออันนั้น ยาง ข้ามคาดบ่
อ๋อ
คาดของเพิ่น หัว หัวหมู่ว่า
มัน มันต้องยัดดินลงใหม่ขุดออกแล้วยัดดินใหม่ลง มองนี่
เด็ดอยู่แต่บางเดียวนี่นะ
มันบวมแห้ง ขุดออกแล้วยัดดินตัวนั้นลง แล่นได้แน่นอน มองนี้เป็นดินกับมองนะครับให้ให้เราขุดออกโนด นี่ แล้วดินทรายตัวนี้ใส่นี่ ได้เรื่องเลย Komatsu PC ร้อยรุ่นห้านะครับ เหมือนว่าเสียการจะขายอยู่นะครับสำหรับคันนี้นะครับ คราวที่แล้วนะครับผมก็มีโอกาสเข้ามาแล้วนะครับ เมื่อเสียการเข้ามาถมที่นะครับ แต่ว่าเอิญวันนั้นนะครับ เหมือนฝนจะตกนะครับ เหมือนฝนจะตกผมก็เลยกลับนะครับไม่ก็เลยไม่ได้ถ่ายนะครับ วันนี้ก็แก้ตัวนะครับ แก้ตัวนะครับ เสียการบอกบ่นอยู่นะครับว่ามาถึงแล้วไม่ถ่ายเลยครับ <laughs> อ่าบวมเลย
ติดอยู่แต่หมองเดียวเลย
บอกครับ
หมองเดียวไปไหนเลย
ติดทุกเที่ยวเลยบอกบอกนี่
แม่น
แม่นครับมันต้องจกออก ต้องขุดออกแล้วก็เอาดินยัดเข้าใหม่แม่นแม่นครับ ยัดดินลงใหม่เลย นี่อันนี้นะครับลั่นมากเลยครับนี่ โอ้ คือไหวใช่ ไม่เห็นการทำงานใกล้ๆนะครับไวมากนะครับ สำหรับ พี ซี ร้อยนี่ เห็นไหมมันเป็นรุ่นห้าด้วยนะครับเรื่องของเรื่องนะครับ เป็นรุ่นห้าด้วยนะครับ ถ้าเป็นรุ่นสามก็จะอีกแบบนะครับ แต่ว่านี่รุ่นห้านะครับก็ค่อนข้างจะเร็วนะครับ ก็ท่านใดที่หาอยู่นะครับศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด สาม สอง หก สาม หก สี่นะครับโทรถามผมได้นะครับเดี๋ยวผมจะถามเสี่ยก้านให้นะครับสำหรับราคาแล้วก็เอกสารก็น่าจะเป็นอินวอยแน่นอนนะครับ เอกสารอินวอยนะครับ ผมมาสู่ พี ซี ร้อยรุ่นห้านะครับดูการทำงานนะครับเร็วมากนะครับ เดี๋ยวจะให้ ชมสักสองคลิปเลยนะครับสำหรับ ทีมงานเสี่ยก้านนี่นะฮะ พอช่อง YouTube ของแกนะครับ เอส เค สอรัติการนะครับก็ฝากเข้าไปติดตามด้วยนะครับสำหรับช่องเสี่ยก้านนะครับ ไฟฟ้าครบนะครับดูจาก การ control แล้วนะครับ
เดี๋ยวก่อนจะเป็นดินได้
อากาศก็ค่อนข้างจะร้อนนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็เป็น ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับอากาศแบบนี้นะครับก็ถมดิน ถมดินจะได้สะดวกนะครับก็ถึงจะเป็นฤดูฝนก็ตามนะครับแต่ถ้ามีแดดมาแบบนี้นะครับก็ทำได้นะครับ ทำได้ถมได้นะครับ อ๋อ control control Komatsu เลยนะครับดูจากการ control แล้วนะครับสวิงหน้าหลังนะครับ <laughs> ภาพอาจจะสั่นนิดนึงนะครับ นิดเดียวนิดเดียวนะครับ ต้องเดินหามุมที่สวยนะครับ Komatsu PC ร้อย รุ่นห้านะครับ ถ้ามีใครหาอยู่นะครับก็ นะครับ นี่เลยนะครับ คันนี้ เร็วนะครับ ถ้าเร็วแบบนี้นะครับร้อยกว่าเที่ยวไม่อยู่แน่นอนนะครับ เป็นมือสั่นๆนะครับแปลกๆ <laughs> สงสัย เมื่อวานไม่ได้ถอนมาเมื่อวาน แผงพัดลมแอร์นะครับ ติงดอกแดกดอกแดกอยู่นะครับ <laughs> สำหรับตระกูล Komatsu นะครับไม่ว่าจะเป็นรถร้อยหรือว่ารถร้อยยี่นะครับก็ ดีอย่างหนึ่งนะครับเขามีเทอร์โบให้นะครับ ไม่เหมือนกับค่ายโกเบนะครับโกเบโก้นี่ถ้าเป็นรถร้อยนี่ไม่มีเทอร์โบนะครับจำไว้เลยนะครับรถร้อยไม่มีเทอร์โบนะครับ ถ้าเป็นร้อยยี่ถึงจะมีให้นะครับสำหรับเทอร์โบนะครับแต่ว่า ค่าย Komatsu นี่นะครับ มีเทอร์โบนะครับไม่ว่าจะเป็นรถร้อยหรือว่าร้อยยี่นะครับ แต่ข้อเปรียบเทียบมันก็ ครับ มันก็ดีอย่างเสียอย่างนะครับก็ ส่วนค่ายโกเบโก้นั้นก็ได้เป็นได้มาเป็นนะครับ control สั้นนะครับ control สั้น ค่าย Komatsu ก็มีสั้นอยู่นะครับแต่ว่าก็มีไม่เยอะนะครับสำหรับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นสามหรือว่ารุ่นห้านะครับส่วนมากจะเป็น control ยาวนะครับ เอาข้อเปรียบเทียบก็มี ให้เห็นนะครับแต่ละรุ่นนะครับ แล้วแต่ความชอบแต่ละบุคคลนะครับว่าจะชอบรุ่นไหนนะครับ ส่วนตัวผมแล้วนะครับสำหรับแมคโครเนี่ยผมว่าดีทุกรุ่นนะครับมันขึ้นอยู่กับการใช้งานของเราด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่ารถร้อยรถร้อยยี่นะครับไปทำงาน หนักๆเหมือนงานอของรถสองร้อยก็คงจะไม่ได้นะครับ เพราะว่ารถแมคโครนั้นก็มีข้อจำกัดของมันอยู่นะครับไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่าแมคโครจะทำได้ ทุกอย่างนะครับ คลิปนี้เอาสักสิบสองนาทีพอนะครับเดี๋ยวรอดู คันต่อไปนะครับคันนี้เลยนะครับ นี่ เมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายนะครับมัวแต่คุยโทรศัพท์นะครับ ก็ติดเหมือนกันนะครับติดตรงนี่นะครับตรงที่แมคโครกำลังยัดดินเข้าไปนี่นะครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับวันนี้พิเศษหน่อยนะครับมา ถ่ายทีมงานเสี่ยก้านนะครับซึ่ง ซึ่งมีช่อง YouTube อยู่แล้วนะครับก็ชื่อช่อง YouTube ก็ เอส เค สอรัติการนะครับก็ ฝากเข้าไปกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับช่อง เอส เค สอรัติการนะครับก็ ลากันไปเลยแล้วกันนะครับ Komatsu PC ร้อยขีดห้านะครับของทีมงานเสี่ยก้านนะครับฝากกดติดตามช่องวุฒิเขมราฐรถไถซิ่งด้วยแล้วกันนะครับสวัสดีนะครับ